ขอบคุณปตทนะครับผมสาขาประโคนชัย ขาเข้าจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ที่อำนวยความสะดวกเรื่องปั๊ม ปั๊ม ห้องน้ำให้กับผู้ติดเชื้อนะครับก็จะมีกันโซนแล้วก็ฆ่าเชื้ออย่างดีนะครับผม ผมไม่เคยได้ไลฟ์สดด้วยครับเรื่องเพราะว่าผมปฏิบัติหน้าที่ในการ ลำเลียงพี่น้องกลับมาเมื่อนี้นะครับในเขตจังหวัดบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษนะครับ แล้วก็อุบลราชธานีนะครับตอนนี้ฮอดประโคนชัยแล้วนะครับปฏิบัติการขึ้นนี่ราบรื่นดีนะครับซึ่งผมได้ ใส่รถหน่อยที่สุดนะครับก็คือมีรถ ปฏิบัติการคันหนึ่งแล้วก็รถทัวร์ นะครับอ่าแล้วก็รถทัวร์นี่คือพี่น้องของผมที่นำมาเมื่อนี้นะครับนี่รอเข้าห้องน้ำ แล้วก็อยู่เทิงรถทัวร์ก็หลายนะครับผม นะครับขอบคุณหลายๆครับเจ้าของปั๊มปตทผู้จัดการและก็ทุกท่านที่มีส่วนเกี่ยวข้อง นะครับ มีห้องน้ำ safe zone ให้นะครับคือโซนสำหรับผู้ติดเชื้อเนาะครับเนาะ นะครับแต่ว่าเป็นคนพิการนะครับเพราะฉะนั้นคนไข้ของเฮากับบ่จำเป็นต้องเดินขาเป๋ออกมานะครับก็สามารถย่างปกติได้เนาะครับเนาะ นี่นะครับ คุณ เจ็ดสิบกว่าคนแปดสิบกับในรถนะครับมื้อนี้ ครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งครับพี่น้อง เต็มอัญญะครับมื้อนี้หลาย บรรยากาศสดๆ ไปให้พี่น้องเข้าห้องน้ำครับ อันนี้ครับ พายุเดี๋ยวผมไปส่งนะครับเด้อ ทางทางในในศรีเกษทั้งเบิดกับยโสผมผมมีรถตู้ถ่าไปส่งยกเว้นพี่น้องอุเอ่อบุรีรัมย์สุรินทร์เพราะว่ารถเมามันบ่พอ ครับ นี่ครับ อันนี้คือผู้ติดเชื้อทั้งหมดนะครับผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับผมแต่อาการสีเขียวมีอาการหนักอยู่สองคนเดี๋ยวผมสีนำฝ่านำส่งโรงพยาบาลนะครับโดยใส่รถคันนี้นะครับก็คือรถผมเอง นะครับ ต้องขอขอบคุณพี่น้องทุกคนนะครับผมไม่เคยได้ไลฟ์สดปานใดนะครับเพราะว่าผมปฏิบัติการนำผู้ป่วยออกมาจากกรุงเทพมหานครตอนนี้ว่าเป็นเมืองร้างแล้วพี่น้อง นะครับผม มันก็เมื่อยมันก็ล้าเนี่ยนะครับอ่า รอบนี้ผมก็ไม่กระทบมอซ้อนะครับเพราะว่าให้รถตู้อีกสามคันไปล่อล่ออยู่บ้าน นะครับ อันนี้เช่นเคยครับผม รักษาไปกลับมารักษาฟรีบ่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ผมเป็นคนจ่ายให้เบิดทุกบาททุกสตางค์นะครับต้องขอบคุณหลังไมค์ทุกท่าน นะครับขอบคุณพี่น้องขอบคุณ เอฟ ซี ผมที่บ่ทิมผมนะครับหลังไมค์มาซอยค่าน้ำมัน รอบหน้านี่ผมสิเอาไปเอ่อ รอบหน้านี่ครับพี่น้องทั้ง ระยองชลบุรีฉะเชิงเทรา นิคมหลายๆนิคมพี่น้องชาวแรงงานที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ผมซองดูฮีนะครับสินำรถไปรับท่านกลับมารักษาอยู่บ้านบ่ฟรีบ่มีค่าใช้จ่าย ไปก่อข้อมูลตามเพจผมนะครับรอบหน้าคือผมสิอวย ผมจะหันทิศทางไปทางภาคตะวันออกนะครับก็คือมีพี่น้องของผมที่อยู่ ไปทำงานโรงงาน นะครับที่ โรงงานนี่หลายเนาะ โรงงานเดี๋ยวรอบหน้าเขาไปรับโรงงาน นะครับนี่คนขับรถทัวร์ผม สุดยอดมากนะครับนี่แฟนเพื่อนขับรถตู้ซอยครับมื้อนี้ผมสลบไปนอนในรถทัวร์เพิ่งตื่นวังหันนี่ เพิ่งตื่นลงมาไลฟ์สดวังหันนี่นะครับเดี๋ยวก็สิขับต่อจากนี้เนาะครับเนาะ บรรยากาศอึมครึมครับมื้อนี้ฝนสิตกฟ้าสิฮ้องคนสีทองนอน จึกๆก็ว่ากันไป อ่ะถ้าพี่น้องผมเข้าห้องน้ำซะก่อนนะครับ สุดยอดเลยครับปั๊มปตทครับ ประโคนชัยครับผมเพิ่นติดต่อผมมาบอกว่ามีห้องน้ำ คือห้องน้ำนี่ก็สำคัญสำหรับผู้ติดเชื้อ นะครับห้องน้ำนี่ก็สำคัญ นะครับผมว่าไงครับ
ไปแรกว่าสิลงสุรินทร์ผมลง
ฮะ
ปราสาทได้บ่ครับ
อะไรครับ
ไปแรกว่าสิลงสุรินทร์ผมลงปราสาทได้บ่
อ่าลงปราสาทลงได้ครับติดต่อปลายทางให้เรียบร้อยเด้อ ครับติดต่อตอนนี้เลยคือลงรถปั๊บเจ้าต้องมีรถมารับต่อเลย เนาะเอามันสิบ่ได้เสี่ยงครับโอเคมีอาการหยังบ่บ่มีแม่นบ่ คันอาการแทรกซ้อนนี่ของออยแสงสินครับผม <laughs> แก้ว กูก็เล่นไปทั่วทีมันเหงาครับช่วงนี้ก็เล่นผู้เดียว นะครับเนาะ อ่า อ่ะซอยเหลือกันไปนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่มีส่วนร่วมกับผมกันแล้วกันนะครับ ผมก็สิซอยจนกว่าวิกฤตนี่มัน จบสิ้นนะครับสิซอยจนกว่ามันจบสิ้นไปจากประเทศไทยตอนนี้ยอดติดเชื้อก็ สองหมื่น กว่า นะครับผมสิซอยจนกว่าผมบ่ไหวนะครับ เนาะผมก็ยืนยันบนนี้ว่าผมสิซอยจนกว่าบ่ไหวแล้วกันนะครับผม ที่ผมไม่เฮ็ดปฏิบัติหน้าที่เองนี่บ่หยังเด้ผมอยากรู้ว่าบุคลากรทางการแพทย์นี่เขาเมื่อยบ่ นะครับแล้วผมอยากรู้ว่า เป็นหยังรัฐบาลมันคือแก้ปัญหาบ่ได้ผมสิได้ด่าถือกันนะ เออปกติคือผมก็มักด่ารัฐบาลอยู่แล้วอ่ะก็เลยลงมาเฮ็ดบ่หนีนำ อย่างน้อยก็อย่างน้อยก็เฮาก็เฮ็ดอ่ะนะครับผมเฮ็ดก่อนไปด่าเขาดีกว่านะครับ ดีกว่า ด่าเขาแล้วบ่ทันเฮ็ดนะครับผมคันสิด่ารัฐบาลเด้ แต่ด่ามันก็บ่เกิดประโยชน์หรอกครับข้าแต่ด่าข้าแต่ใส่ปากอยู่บ่เกิดประโยชน์ครับประเทศนี้บ่สามารถขับเคลื่อนไปได้ เฮาต้องร่วมแรงร่วมใจกันครับทุกภาคส่วนต้องร่วมมือกัน นะครับผมปัญหาโรคระบาดนี่มันเป็นปัญหาใหญ่มันเป็นปัญหาที่ มันเป็นภัยพิบัติเลยนะครับโรคระบาดนี่มันเฮ็ดให้คนล้มตายมันเป็นเรื่องธรรมดาเด้ครับมันเป็นเรื่องความเป็นความตายเด้ครับ มันเป็นเรื่องที่เป็นวาระ อันดับหนึ่งของประเทศเด้ครับนี่ นะครับเพราะฉะนั้นทุกภาคส่วน นะครับ ทุกภาคส่วนนี่ต้องร่วมมือกันครับตอนนี้ บางคนอาจจะนิ่งแต่ผมบอกเลยว่า เฮาสิเข้าใจเข้ามาเสียสละหรือว่าเข้าใจเข้ามาซอยเหลือ กับตัวเมื่อมันเกิดกับครอบครัวเฮาครับ เวลาคนในครอบครัวเฮาติดเฮาสิเฮาสิเฮาสิอ๋อเองว่าอ๋อมันเป็นแนวนี้ เพราะฉะนั้นคนที่ติดก็สู้คนที่บ่ติดก็ ระแวง เออระวังได้แต่อย่าระแวงนะครับ นะระวังได้แต่อย่าระแวง รถผมเพิ่งไปซ่อมมานะครับ สายพานหน้าเครื่องขาด นะครับเดี๋ยวยางมือนี่ก็สิไปเปลี่ยนใหม่ บริษัทใดได้ศรีสะเกษใจดีให้ผมเปลี่ยนยางใหม่สี่เส้นก็บอกมันเด้อครับเด้อไอ้รถเจ้าต้องเปลี่ยนหยังบ่ อีกรอบสองรอบเปลี่ยนน้ำมันเครื่องบ่ อ่ะให้พี่น้องเข้าห้องน้ำจักบาทก่อน นี่ ขอบคุณครับผมพี่สาว วันนี้ผมไม่ไหวนะครับพี่แกขับรถนำให้วันนี้ผมไปนอนในรถทัวร์เฉยเลย ไม่ไหวจริงๆ เพราะว่าวันนี้เรามาน้อยแต่ว่าเราได้คนเยอะ นะครับคนคือเต็มรถเลย เอาละครับผมเดี๋ยวอีกจักรอบหนึ่งผมจะเอารถทัวร์กับรถตู้นี่ไปเปลี่ยนทั้งน้ำมันเครื่องทั้งหยัง ท่านใดอยู่ในศรีสะเกษใจดีเป็นร้านเจ้าของน้ำมันเครื่อง ลดราคาให้ครึ่งหนึ่ง หรือจ่ายให้เลยก็ถือว่าดีเนาะครับเนาะ นะครับผมสิผมสิอนุโมทนา รีวิวให้ท่านฟรีเลยนะครับ อ่าเนาะครับเนาะเพราะว่ารถมันก็สึกโอ้ขอบคุณเซเว่นครับผมนี่ ว่าว่าท่านขาดข้ามเลยบางหันปตทให้ห้องน้ำเซเว่นนี่ให้อีกเหรอ นี่ของแท้เดี๋ยวพาไปเบิ่งผู้สาวเซเว่นครับ ของแท้ครับผม อันนี้อะไรครับนี่ โอ้ทำไมให้เยอะจังเลย โอ้ขอบคุณมากครับมีผ้าอนามัยด้วย มันจะพาบินไหมมันมีปีก อ๋อลอยเย็นด้วยโอ้แจ๋วเลยครับผม
ฟังเลยเนาะพี่เนาะฟังได้
ครับอ่ะถวายถวายอ่ะรับพรนะ อ่ะรับพรนะสัพพี <laughs> ขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากครับ ได้ครับเดี๋ยวผมจะไปแจกพี่น้องนะครับพี่เอาผ้าอนามัยไปแจกพี่น้องหน่อย เผื่อใครที่เป็นประจำเดือน ขอบคุณเซเว่นครับผมสาขาประโคนชัยปตทประโคนชัยน่ารักมากเลยครับสุดยอดเลย นะครับ มีหลายอย่างที่หลายคนไปเห็นขบวนผมก็เอาของมาให้ฟรีเยอะนะครับ นี่ครับคือน้ำบ่อน้ำคลองเป็นรองน้ำใจน้ำที่ไหนก็สู้น้ำใจไม่ได้คันเฮาทำดีเป็นตัวอย่างบ่อื้อแต่คนสิสนับสนุนครับทุกคนทุกท่านมีโอกาสมีเงินมีทอง มีเอ่อโอกาสที่จะทำดีลุกออกมาทำครับอย่าอายครับผม นะครับอย่าอายนะครับ ประตูข่อยมันเสียไหม
เอาเมื่อกี้มันยังเปิดได้
อ่ะถือนะเดี๋ยวเราเปิดนะ ไม่ประตูไฟฟ้ามันเสียตรงเนี้ย อ่ะ อาฉีดมือนะ อันนั้นฉีดมือใช่ จับดังมาหันนี่ โอเคครับ มื่อนี้ผมก็ว่าสิไปเข้าน้ำเกลือจักปุกอยู่ครับเพราะว่าพักผ่อนหน่อยเนาะครับ พักผ่อนหน่อยนี่ รถทัวร์ซองดูฮีพากลับบ้านฟรีนะครับ รอบหน้าเจอกันครับก็คือจังหวัด เขาสิจอดอยู่ไสดีชลบุรีก็ได้เนาะจุดศูนย์กลาง นะครับอมตะนครเวลโกอีเทิร์นซีบอร์ดนิคมทุกนิคมที่พี่น้องแรงงานไปแล้วก็ติดโควิดไม่ได้เดินทางกลับบ้าน นะครับไม่ได้ไปรักษาอยู่บ้านเตรียมโตครับ ผมเห็นงานโรงงานมาก่อนครับผมเข้าใจดีว่า คือ รอบที่ผ่านมานี่ผมซอยกรุงเทพมาแปดรอบแล้ว ผมซอยกรุงเทพมาแปดรอบแล้วครับผมสิไปซอยพี่น้องแรงงานชาวนิคมอุตสาหกรรม ฉะเชิงเทรานะครับ อ่าฉะเชิงเทราเวลโก เวลโกอมตะนครอีเทิร์นซีบอร์ด ระยองชลบุรีฉะเชิงเทรา เดี๋ยวผมสิไปซอยท่าน
สุรินทร์ท่าตูมเขาแห่นั่งขายขายยังไงเรา
เขาเขาลงท่าตูมบ่ ท่าตูมสองใช่ไหม อ่าท่าตูม
ประสานมาเมืองจันทร์นะคะ
ประสานมาโรงพยาบาลเมืองจันทร์ได้ไหม ถ้าไม่งั้นก็ลงสุรินทร์เลย
งั้นก็ลงสุรินทร์เลยก็ได้
ครับติดต่อเข้ามาให้เขามารอที่สุรินทร์เลย เพราะว่าเราลงปุ๊บจะได้ขึ้นเลย สู้ๆนะครับทั้งสองคน ท๊อปมอซอบอกกสิรับแล้วว่าท่าน ท๊อปมอซอ
จอทายอยู่ไหน นา อันนี้บ่
ท็อปบ่
นาโรบิสันบ่
นายจิแมน ท๊อปมอซอตอนนี้นะครับหมอเสียสละไปขับรถให้คนท้องครับ นะครับคนท้องอยู่ในสุ่มเสี่ยง นะครับผม โอเคครับพี่น้องสุขุสุขคนครับเดี๋ยวผมสิขออนุญาตจัดแจงคนไข้ขึ้นรถเดินทางก่อนเด้อครับเด้อขอบพระคุณทุกกำลังใจครับแค่คำว่าสู้ๆแค่คำว่ากำลังใจผมก็มีแห้งที่จะลุกมาเฮ็ดต่อแล้วนะครับเนาะ ขอบคุณหลังไมค์ทุกท่านนะครับที่ซอยค่าน้ำมันมาเนาะครับเนาะ ถ้ามาขาดตกบกพร่องอีหลีจำเป็นต้องเปิดบริจาคผมในนามซองดูฮีฝากแฟนคลับทุกท่านเนาะครับเนาะคนละห้าบาทสิบบาทขันจำเป็นอีหลีเด้อครับอันนี้บอกไว้เพื่อล่วงหน้าเนาะครับขันได้เปิดบริจาคกันอีหลีกะ มาร่วมด้วยช่วยกันเนาะครับเนาะเงินทุกบาททุกสตางค์ คงที่สามารถได้ซอยชีวิตคนทุกท่านทุกบาทแน่นอนนะครับเนาะฝาก เอฟ ซี แฟนคลับผมทุกท่านสนับสนุนผมนำเด้อครับเด้อ นะครับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับพี่น้องอยู่ด้านหลังของผมต้องรอดและก็ปลอดภัยถึงมือหมอแน่นอนครับผมขอบพระคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ